สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องจอมมารเกิดใหม่วิทยาลัยผู้พิทักษ์นะคะ บทที่ เก้า ภารกิจของดาบมารคุง เลโอคุง ได้ยินเสียงตะโกนสุดเสียงของใครบางคน พอลืมตาขึ้นในสภาพแหงนหน้าขึ้น เขาก็เห็นใบหน้าของดีเซเดียอยู่ใกล้ๆ เรือนผมสีเงินเป็นประกาย ดวงตาสีไอบูชุ่มไปด้วยน้ำตา อ่า งดงามจริงๆนะ บริวารของข้าเดโอนิสคิดเรื่องไม่เข้ากับสถานการณ์ออกมา เขาพยายามขยับตัว ทว่าความเจ็บปวดอย่างรุนแรง ราวกับถูกเผาก็แล่นมาจากสีข้าง ดูเหมือนว่าเขาจะหลบคมดาบแสงที่ไวท์ลอร์ดปล่อยออกมาไม่พ้น มันส่งร่างของเขาลงกระแทกกับพื้นดิน เลือดไหลออกมาจากปากแผลที่ถูกขวานจนเป็นรูและเจิ่งนองอยู่บนพื้นร่างกายของมนุษย์จะเปราะบางอะไรขนาดนี้ ให้ตายเถอะ ช่างน่ารำคาญจริงๆ เลโอนิสหอบหายใจอย่างทรมาน พลางคิดเช่นนั้นในใจ เขารู้สึกได้ว่าพลังกำลังหายไปจากทั่วร่างอย่างรวดเร็ว เป็นความรู้สึกที่ลืมไปแล้วตั้งแต่อยู่ในร่างของอันเดส เลโอคุง เป็นอะไรหรือเปล่า เลโอคุง เลโอนิสเงี่ยหูฟังเสียงของดีเซเดียที่ดังขึ้นจากที่ห่างไกล ก่อนจะหันไปทางขวาของตน ต่อให้อยู่ในสภาพกึ่งหมดสติ แต่ดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้ปล่อยมือจากไดสเลฟ แน่นอนอยู่แล้ว ดาบเล่มนี้คือสิ่งที่ได้รับจากเธอคนนั้น เป็นของดูต่างหน้าที่สำคัญมาก คมดาบมันยังคงปล่อยแสงสีดำออกมาเล็กน้อย ไดสเลฟ ดาบที่สร้างขึ้นโดยเทพธิดาส่งเสียงสั่นพ้อง นั่นหมายความว่าอะไร หรือว่าข้างในของไวท์ลอร์ดนั่นมีดวงวิญญาณของเทพธิดากลับมาเกิดใหม่งั้นดื้อสาเหตุที่เลโอนิสถูกผนึกมากกว่าพันปี ก็เพื่อปกป้องมนุษย์ที่เป็นภาชนะแห่งการเกิดใหม่ของเธอ จนถึงเวลาที่เธอตื่นขึ้น เพื่อรักษาสัญญาที่มีต่อเธอคนนั้น ข้าจึงได้คืนชีพกลับมาในโลกนี้อีกครั้ง ใช่ เขาสัญญาไว้ว่าต่อให้เป็นโลกหลัง หนึ่งพัน ปี เขาก็จะตามหาเธอให้เจอ แต่ว่าถ้าเธอกลับมาเกิดใหม่ในร่างของสัตว์ประหลาดแห่งความว่างเปล่านั้นแล้ว แล้วข้าจะทำไปเพื่ออะไร ไวท์ลอร์ดมุ่งหน้ามาทางนี้อย่างช้าๆ ยิ่งมันเข้าใกล้เท่าไหร่ ดาบมันก็ยิ่งสั่นพ้องแรงขึ้นเท่านั้น หนีไปครับ คุณเซเดีย ภายในสติที่เดินนานจากการเสียเลือด เลโอนิสพูดขึ้นเสียงเบา เพียงแค่เธอ เด็กสาวผู้ต้องกลายมาเป็นบริวารเพราะข้าเท่านั้นที่ต้องช่วยไว้ให้ได้ ไปเจอกับคุณเรจิน่าแล้วถอนกำลังออกไป เลโอคุง ดีเซเดียแผดเสียงราวกับกำลังตำหนิที่เขาพูดออกมา เธอคุกเข่าลงข้างหนึ่ง แล้วโอบร่างของเลโอนิสที่ไร้เรี่ยวแรงไว้ ทำอะไร น่า ความรู้สึกปวดเหน็บแล่นผ่านต้นคอของเลโอนิส ดีเซเดียฝังเกี้ยวลงไป ดูดเลือดไปแล้วไม่ใช่หรอครับ เลโอนิสพูดเสียงเบาด้วยรอยยิ้มเจือนๆ ไม่ใช่ แล้วเขาก็รู้สึกตัว เธอไม่ได้กำลังดูดเลือด กำลังแบ่งเลือดให้ข้าอยู่ งั้นดื้อ หัวใจเต้นรัว รู้สึกได้เลยว่าเลือดของเธอไหลเวียนอยู่ในร่าง แม้หัวใจจะร้อนรุ่มจากการกระทำอันกล้าหาญของเด็กสาวผู้เป็นบริวาร ฮ่า ไม่ไหวแล้ว แต่สติของเลโอนิสก็จมดิ่งสู่ความมืดมิด ตัดมาทางพวกเอฟิเน่ เรื่องอยากขอร้องหรอ เอลฟิเน่ผู้กำลังเหยียบคันเร่งสุดแรงหันกลับมาด้านหลัง อารูเล่คิวเรซิโอชี้นิ้วไปยังเซ็นทรัลการ์เด้นที่อยู่ข้างหน้า ช่วยพาข้าไปที่หอคอยที่สูงที่สุดนั่นได้หรือเปล่า ปลายทางที่เธอชี้ไปคือซากของตึกสูงที่ยังอยู่ในสภาพดี คิดจะไปทำอะไรที่นั่นคะ เรจิน่าจัดการไว้ด้านหน้าแล้วตะโกนถามข้าจะเป็นคนจัดการสัตว์ประหลาดนั่นเอง เรจิน่าหันไปมองหน้าเอลฟิเน่จะจัดการเนี่ยนะ นั่นมันไวท์ลอร์ดเชียวนะคะข้ารู้ดีที่ข้ามาที่นี่ก็เพื่อสังหารสิ่งนั้น อารูเร่ยื่นดาบออกมาตรงหน้าเรจิน่าพร้อมพูดออกมาอย่างไม่อ้อมค้อม งั้นดาบเล่มนั้นก็ซาคุยะเอ่ยพลางฟันไว้ที่คันขึ้นมาบนพาหนะ ใช่แล้วนี่คือดาบศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อจัดการเจ้าสิ่งนั้น ซาคุยะพยักหน้าให้คำตอบของอารูเร่รุ่นพี่ทำตามที่เธอขอเธอ ซาคุยะยังไงเราก็ต้องไปที่เซ็นทรัลการ์เด้นอยู่แล้ว อีกอย่างแทนที่จะตามหารุ่นพี่เซเดียกับหนุ่มน้อยจากบนพื้น สู้ขึ้นไปหาบนที่สูงน่าจะดีกว่า นั่นมันก็ใช่อยู่หรอกค่ะ เข้าใจแล้วจ้ะอารูเล่ ฉันจะลองเชื่อในพลังของดาบศักดิ์สิทธิ์ของเธอดูนะ จะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน อารูเล่จับดาบแล้วพยักหน้ารับอย่างหนักแน่น ปัญหาคือเราจะข้ามตรงนี้ไปได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่า ฝูงของไว้ที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดูราวกับเป็นสแตมปีดขนาดย่อมแล้วทว่าทันใดนั้นเองรอยแยกขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าของพาหนะ อะไรน่ะ มันเป็นรอยแยกซึ่งใหญ่กว่าที่เคยเจอมาจนเทียบไม่ติด สิ่งที่ปรากฏออกมาจากรอยแยกคือรูปปั้นคนยักษ์ซึ่งมีปีกแสงส่องประกาย แย่แล้วทูตสวรรค์ตัวนั้นอารูได้แผดเสียง คนยักษ์คำรามลั่น ก่อนจะเหวี่ยงกำปั้นขนาดยักษ์ที่ราวกับหินผาลงใส่ยานพาหนะของพวกเธอ เอลฟิเน่รีบหักพวงมาลัยทันที แต่ก็หลบออกไม่ทันเสียแล้ว ไว้ตัวนั้นมันใหญ่เกินไป โดนบดขยี้แน่ พวกเธอหลับตาแน่นทว่าในวินาทีนั้นเอง แขนขนาดใหญ่นั่นกลับถูกแส้สีดำพันไว้ ก่อนจะถูกเหวี่ยงออกไปอย่างง่ายดายไว้ขนาดใหญ่ถูกเหวี่ยงลงไปในทะเลใต้สะพานเชื่อม จนเกิดเป็นเสาน้ำพวยพุ่งอย่างแรง มะเมื่อกี้มันอะไรกันคะ ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ แต่ว่าถ้าจะฝ่าออกไปก็มีแต่ตอนนี้เท่านั้น เอลฟิเน่ใช้พลังของ Eye of the Witch ปลด limiter ของยานพาหนะคันนี้ออก แล้วเหยียบคันเร่งจนความเร็วทะลุขีดจำกัด ด้านหลังพาหนะที่วิ่งออกไปจนลับตา บนเสาที่คอยค้ำจุนสะพานเชื่อมไว้ ปรากฏร่างของเด็กสาวร่างเล็กคนหนึ่ง เธอสะบัดข้อมือเบาๆ เพื่อดึงแส้เงากลับมาในมือ ในตาสีแดงแสดราวกับยำสนธยา มองส่งยานพาหนะที่วิ่งออกไป ก่อนจะหันไปทางทะเล ผิวน้ำพองขึ้น แล้วไว้รูปร่างทูตสวรรค์ขนาดใหญ่ก็ลอยขึ้นมาเป็นของเล่นที่คุ้มค่าให้เล่นด้วยสักหน่อยนะคะเนี่ย เด็กสาวยกนิ้วแตะริมฝีปากแล้วเผยยิ้มบางๆ ดิฉันเมดผู้ภักดีของท่านจอมมารจะเป็นคู่มือให้เอง เมดสาวนักฆ่าจากอาณาจักรแห่งเงา จับชายกระโปรงยกขึ้นอย่างมีมารยาท ตัดมาทางเลโอนิด เลโอนิด นี่ เลโอนิด ได้ยินเสียงในความมืด เสียงของเด็กสาวที่ฟังดูเยาว์วัย นิ้วของเธอลูบผมของเด็กชายอย่างอ่อนโยน นั่นเป็นความทรงจำของตอนไหนกันนะสัญญากับฉันสิว่าถ้าเกิดในอนาคตอันห่างไกล ฉันกลายเป็นบางสิ่งที่ไม่ใช่ตัวฉันไปแล้วก็ เธอยิ้มออกมาด้วยท่าทางเศร้าสร้อย ช่วยใช้ดาบมาเล่มนั้นฆ่าฉันด้วยนะ เอ๊ะพูดอะไรของเธอน่ะเรื่องแบบนั้นฉันทำไม่ได้อยู่แล้วเด็กชายสะบัดมือของเด็กสาวออกพร้อมตะโกนลั่นต่อให้เป็นคำขอของฉันก็ตามหรอแง่อยู่แล้วสิเรื่องแบบนั้นเรื่องแบบนั้นน่ะเด็กชายส่ายหน้าด้วยดวงตาชุ่มไปด้วยน้ำตาเด็กสาวกอดเขาไว้เข้าใจแล้วจ้ะขอโทษด้วยนะที่พูดแบบนั้นลืมมันไปเถอะแต่ว่าเด็กสาวกระซิบที่ข้างหูของเด็กชายแต่ว่าถ้าเวลานั้นมาถึงนะก็นึกให้ออกนะถึงคำขอของฉันถึงภารกิจของเธอแล้วก็ช่วยตามหาตัวฉันที่แท้จริงให้เจอทีนะดาบมารที่มอบให้กับเธอเล่มนั้นจะนำพาไปสู่โชคชะตาเองนั่นไม่ใช่ความฝันนี่มันความทรงจำของข้าหัวใจเต้นระรัวดึงสติของเลโอนิดกลับสู่ความจริงสิ่งที่ถูกปลุกขึ้นมานั้นคือความทรงจำที่มีร่วมกับเธอเมื่อพันปีก่อนเป็นความทรงจำแห่งคำสัญญาซึ่งน่าจะลืมไปแล้วทำไมความทรงจำนั่นถึงได้เลโอนิดลืมตาตื่นคุงเลโอคุงคุณเซเดียแขนของดีเซเดียโอบกอดศีรษะของเลโอนิดไว้เหมือนกับตอนนั้นตอนที่กอดเขาซึ่งเพิ่งตื่นขึ้นในสุสานใต้ดินของเนโคซอเลยสัมผัสปวดหนึบยังหลงเหลืออยู่ตรงต้นคอรู้สึกได้ถึงพลังเวทที่ไหลเวียนอยู่ในร่างซึ่งได้รับมาพร้อมกับเลือดของเธออย่างนี้นี่เองความทรงจำนั่นหรือว่าดีเซเดียเคยดูดเลือดและพลังเวทของเลโอนิดไปแล้วหลายครั้งภายในเลือดนั้นจะมีเศษเสี้ยวของความทรงจำปะปนอยู่บ้างก็ไม่ใช่เรื่องแปลกพอได้รับเลือดนั้นกลับมาความทรงจำก็เลยหวนคืนเรื่องแบบนั้นเป็นไปได้งั้นหรือถึงจะยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเลโอนิดก็คิดได้เพียงอย่างเดียวสัญญาที่เคยให้ไว้กับเทพธิดาโรเซเดียในอดีตเขาได้ลืมมันไปแล้วไม่สิเธอผนึกความทรงจำของเลโอนิดไว้ต่างหากเพื่อให้เมื่อเวลามาถึงผนึกจะคลายออกเขาจะได้นึกถึงหน้าที่นั้นขึ้นมาได้หน้าที่ที่ถ้าหากการเกิดใหม่ของเธอผิดพลาดแล้วเธอไม่ใช่ตัวเธออีกต่อไปให้ใช้ดาบมารที่ได้รับมาเล่มนั้นสังหารเธอลงซะนั่นคือภารกิจที่นางมอบให้ข้าเลโอนิดกำไดสเลฟซึ่งยังคงสั่นพ้องต่อเนื่องไว้แน่นเทพธิดาคาดการถึงความเป็นไปได้ที่จิตวิญญาณสูงส่งนั่นจะถูกกลืนกินด้วยไว้ไว้แล้วงั้นหรือหรือไม่ก็มองเห็นอนาคตของตัวเองจากพลังในการมองอนาคตงั้นหรือถ้านั่นคือภารกิจของข้าแล้วสิ่งที่ข้าทำมามันเพื่ออะไรกันเลโอคุงดีเซเดียลูบแผ่นหลังที่สั่นเทาของเลโอนิดเบาๆผมสัญญาไว้ครับจ้าเลโอนิดเอ่ยขึ้นราวกับเค้นเสียงออกมาดีเซเดียพยักหน้าให้สัญญาแบบไหนหรอสัญญาไว้ว่าจะตามหาเธอให้เจอวันนั้นเลโอนิดได้สัญญาไว้ว่าต่อให้เป็นโลกในอนาคตอันห่างไกลเขาก็จะตามหาเธอให้เจอให้ได้จะต้องตามหาตัวเธอที่แท้จริงจนเจอตอนนั้นเองบางสิ่งก็แวบเข้ามาในหัวตัวเธอที่แท้จริงเลโอนิดเบิกตากว้างภายในความทรงจำที่ถูกผนึกไว้นั้นจริงด้วยนางเคยพูดไว้แบบนั้นนี่ช่วยตามหาตัวฉันที่แท้จริงให้เจอทีนะเธอพูดไว้แบบนั้นเลโอนิดหันไปมองคมดาบของไดสเลฟที่ยังคงส่งเสียงสั่นพ้องเสียงของเธอที่อยู่ในความทรงจำหวนกลับขึ้นมาดาบมารที่มอบให้กับเธอเล่มนั้นจะนำพาไปสู่โชคชะตาเองดาบมารจะชี้นำโชคชะตานั่นหมายความว่ายังไงกันโดเซเดียมอบดาบมารเล่มนี้ให้กับข้าในฐานะอาวุธสำหรับสังหารตัวนางถ้าหากไว้หลอดนั่นเป็นร่างที่เกิดใหม่ของเทพธิดาจริงๆแล้วก็ถ้าอีกฝ่ายคือเธอจริงๆเขาไม่มีทางดึงดาบเล่มนี้ออกมาได้แน่แน่นอนอยู่แล้วเพราะเธอต่างหากที่เป็นผู้บงการที่แท้จริงของดาบมาร งั้นหรือมันเป็นอย่างนี้นี่เองการสั่นพ้องของดาบมารเล่มนี้คือสัญลักษณ์เพื่อให้จัดการเทพเจ้าจอมปลอมผู้แปดเปื้อนเป็นเข็มทิศที่นำไปสู่การตามหาดวงวิญญาณที่แท้จริงของโรเซเลียอิสทาริสภารกิจที่แท้จริงซึ่งนางมอบให้กับข้านั่นก็คือเลโอนิใช้มือข้างหนึ่งจับแขนของดีเซเลียไว้แล้วลุกขึ้นยืนอย่างเงียบงันเลโอคุงผมไม่เป็นไรแล้วครับคุณเซเดียเลโอนิส่ายหน้าก่อนจะหันไปเผชิญหน้ากับไวลอดซึ่งกำลังเข้ามาใกล้และก็ขอจบตอนที่หกสิบเอ็ดเพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน อี พี หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ